เรามาต่อครั้งที่แล้วดีกว่าทุกคนครับที่ เจอน้องแมงมุมแล้วนะ ไล่อยู่ที่ไพ่มา เฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ใช่ทางนู้นทางนี้เออไปละ ไปไหนละหัว แล้วขากูอยู่ไหนอ๋อขาอยู่นี่ อ่า มายังไงนะ เฮ้ย อ๋อจำได้แล้วเราโดนเผาหนึ่งครั้ง อ่าแล้วก็มีใครไม่รู้อยู่ตรงนู้นเหมือนจะแบบให้เราไปช่วยหรือว่าใครอะ ฮะเด้ อ๋อ พอเข้าใจละ คลิกคลิกมาให้คลิกที่ตรงนี้อ่ะ โอเคครับ เฮ้ยเออ เหมือนจะเป็นการย้อนกลับของเวลาปะ สูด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 ู ฮี ฮี อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วไงอ่ะ อีกสักรอบเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เหมือนเราจะต้อง ผิดอีกรอบหนึ่งไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ถูกแล้ว เอาแล้วกูเอาแล้วเอาแล้ว มันต้องแข่งกับเวลาด้วย เออเอาเอาเออเราเลือกไปทางไหนดีอะ ไปทางไหนดีอะ ไม่ใช่ทางนู้นต้องไปทางนี้ กูจะไปทางไหน ไปทางไหนอะ เอาละทุกคนครับเออมันมันผิดพลาดเหรอ อืมย้อนกลับมาตรงนี้นะ แมงมุมเนี่ย จะเดินก่อนหนึ่งรอบใช่ไหม ให้เราเกลี่ยตรงนี้ได้ไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูกหรอก เฮ้ยอยู่ในนี้ไง ดีครับ โอเค เออเข้าไปแล้วอ่าเข้ามาแล้วนะอยู่ในตอนนี้อยู่ในหัวของตุ๊กตา สปริงขึ้นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิเปลี่ยนอะไรได้บ้าง อ่านี่คืออะไรอ่ะ What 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 เอา เฮ้ยเชียโธ่เวรกรรม เฮ้ยเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีโหมดอะไรบ้างไง โอเค อ่ะยืนรอในจังหวะแรกนะ ยืนรอในจังหวะแรก พอมันกระโดดปุ๊บ เรียบร้อยอันนี้บิดมา ไม่เอา อันนี้ไม่น่าใช่เพราะว่าเมื่อกี้ลองแล้ว เป็นดนตรีเหรอดนตรีเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ เอ่อ มีสปริง สปริงก็จะเด้งขึ้นใช่ไหม <laughs> กูต้องกดอะไรวะเดี๋ยวนะนึกก่อนนึกก่อนขอนึกก่อน สปริงก็จะเด้งขึ้นใช่ปะเด้งไหม ดูดิ อ๋อ มันจะหลุดออกมาจากหัว วิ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  แล้วไงต่อ เอ่อ ตัวมานี่ตัวมานี่เร็วตัวมาตัวมาตัวลงมา มาเจอกันเร็วประสอบประกอบเออเยี่ยม แล้วไงต่อ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เหลือที่เดียวละ เหลือที่เดียวละแล้วก็คือการพุ่งหัวออกมา เยี่ยม โป๊ะ ประกอบร่างแล้วประกอบร่างที่เฮ้ยไม่ใช่หัวตรงนั้นเชี่ยมึง มึง อย่างงอย่างงขอร้องต้องประกอบก่อนอะอ้าวขาไปไหนไปเล่นดนตรีไปขามาอยู่ตรงนี้มือมานี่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 เลยมา เยี่ยม เฉียบเฉียบนี่ ตึง มา ขา ขามาขามาขามา ประกอบ หัว หัวมาเป่า ดี เอาละครับผม เอาละครับ เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมา ตึ๊ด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  เชะจะจะตึงตึงตึง นี่ตัวที่เราช่วยเห็นปะเออ ฮะอย่าอย่าบอกว่า ตึงดึงตึงเด้งเต็งเล้งเต็งเล้งเต็ง เฮ้ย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  ทำไมเมื่อกี้กูไม่จบตั้งแต่ อี พี หนึ่งไปเลยล่ะเอ้า ถามจริง หมดแล้วเหรอ ไม่มีต่อ เอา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  เฮ้ยมีต่อปะเนี่ย เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่นะไม่แน่นะ ไอ้ยา ไอ้ยา เอาครับมาครับอ๋อตัวยังไม่ไหว <laughs> จะเดินไปสู้ ตู้ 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 ตู้ตู้บีบีอะไร นี่ เอ้ยอาจจะมีต่อไม่แน่นะเป็นภาคสองจบแล้วเหรออุ้ยทำโคตรดีอ่ะคุณได้รับรางวัลเอาชนะเกม แล้วคือไงอ่ะ อ่าฮะเหมือนเส้นทางทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วก็ นอนหนังสือเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเหมือนยังไม่จบป่ะนี่ไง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 รอดูดิรอดูดิ อะไรหรือ ปึ๊บปั๊บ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  ฮะคืออะไรอ่ะกำลังงงอยู่ว่าเราต้องทำยังไง เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรปะ อันนี้เหรอที่เขาให้เอาเหรอ โอ้ยไม่ทันนะเหมือนจะจบนะแต่เหมือนจะไม่จบนะรู้สึกว่ามันมันซ้ำแล้วนะนี่ไงอ๋อเราก็จะได้ส่วนที่เขาออกออกมาเหมือนแบบว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่เหมือนวาดโดยคนคนหนึ่งมั้งนี่เห็นปะเฮ้ยเจ๋งอ่ะนี่คือน่าจะเป็นสคริปต์ผ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะเชดดูดินี่คือเทคนิคการทำนะเว้ยโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะปรบมือด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนจบแบบสั้นจุ๋ๆเออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นมันจะยังไม่จบนะอ๋อนี่ไงอันนี้คือปริศนาของเราทั้งหมดเหมือนจะทำให้เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่า นี่ก็เป็นปริศนาอันหนึ่งก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยกับความไวโอเคไม่นึกว่ามันจะจบเร็วอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามด้วยคลิปนี้อาจจะมาไวแล้วก็ไปไวหน่อยนะทุกคนครับเพราะว่าบางทีเราก็เพลินไปไม่รู้ไงว่ามันจะจบไวขนาดนี้ไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โคตรเจ๋ง